สวัสดีค่ะ ช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ ทุกคนมาเบิงค่ะ มาเบิงเรื่องแปลกนะคะน้องนกอันตัวนี้นะคะ เพิ่นสิมาทุกประมาณหกโมงเช้านะคะ จนกว่าแอดสิตื่นนะคะ ถ้าตื่นแล้วเพิ่นบ่เห็นเงาเพิ่นก็บ่มาตอดเพิ่นก็มามาเกาะหน้าต่างแบบนี้ล่ะค่ะทุกคนมื้อนี้ก็เลยจัดเลยค่ะ เพื่อเพิ่นมาให้โชคกับทุกคนเนาะเพื่อสิเป็นแนวทางนะคะบ่ได้ให้เชื่อนะคะ แต่เบิ่งมาดูความน่ารักของเขานะคะ จะขอเลขไปเลยค่ะทุกคนเพื่อเพิ่นให้นะคะก็บอกว่าอ่าสิม้วนๆกระดาษนะคะ มีทั้งหมดหวยอยู่ศูนย์ถึงเก้านะคะ ชุดละสามใบนะคะ รวมเป็นสามสิบใบนะคะ ก็คือจะเขียนเลขลงไปแล้วน้องเพิ่นจิกตัวใดขึ้นมาเฮาก็สิยึดเอาตัวนั้นล่ะค่ะ ก็คือเพิ่นให้โชคเฮานะคะ ทุกคนเดี๋ยวพอเวลาเสร็จแล้วนะคะเฮากลับจากที่ทำงานมาแล้วเฮาก็จะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าน้องเพิ่นจิกตัวใดมาให้เบิ่งนะคะ มาให้โชคให้ลาภนะคะรอเลยค่ะทุกคน
ค่ะทุกคนกะครบแล้วเวลาแล้วนะคะ กะสิมาเบิงนะคะไอ้มื้อนี้ไอ้เหี่ยวสิมาเป็นพยานนะคะ พยานในการดูว่าสิมีเลขอีหยังที่
เจ็ด
เพิ่นตอดแล้วก็มันกระเด็นออกมานะคะแล้วก็เฮาก็ต้องหาเบิงว่า
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามตัวนี้ยี่สิบหกยี่สิบหกอันครับ
จากอันยี่สิบหกเนาะ ยี่สิบหกในฉลากนี่สิมีอยู่สามสิบ
ยี่สิบหก ยี่สิบหก
สิมีอยู่สามสิบแต่ว่าอันนี้เหลืออยู่ยี่สิบหกเนาะ
เหลือยี่สิบหกครับ
เหลือยี่สิบหกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี่ยวเจ้าเจ้ามาหาเบิงว่าอันเพิ่นตอดแล้วเพิ่นเอาไปใส่เนี่ยขอสามตัว ขอสามตัวนะคะ
แต่ก็บ่เห็นนะครับแต่ว่าเห็นอยู่สามอันนี่ครับ
เห็นสามเป็นบ่อ่ะไอ้เหี่ยว
ตัวนี้อันแรกครับ
อันนี้อันหนึ่งอันที่หนึ่ง
ครับเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้แต่ให้เฮาหูว่าอันหนึ่งอันสองก่อน
ตัวนี้อันหนึ่งครับ
อ่ะเดี๋ยวไปวางไว้เทิงแอร์ก็ได้
ตัวนี้อันสอง
อันที่สอง
ตัวนี้อันที่สองตัวนี้อันที่หนึ่งครับ
อ่ะ ค่ะ
เรียงกันไว้จังซี่แหละครับ
เอาเฮียงกันไว้อ่ะแล้วหาอีกอันนึงไอ้เหี่ยวหาอีกอันนึง
นี่ตัวนี้อันที่สามครับ
อ้าวอ้าวอันนี้เจอแล้วอันที่สามนะคะ
ครับอันที่สาม
เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าจากที่เพิ่นเอ่อมาปลุกเฮาทุกมือทุกเสาร์นะคะสองสามมือแล้วนะคะ
ตัวนี้อันที่สามครับเรียงไว้จังซี่แหละครับ
อ้าวมาไอ้เหี่ยวจะลองมาเบิ่งเบิ่งบัดที่นี่
ตัวนี้อันแรกครับสิเปิดอันแรกนะครับ
เปิดอันแรกเป็นเป็นเป็นเลขหยัง
ครับ เปิดอันแรก
เอากลางไว้เพิ่นเห็นเลยเนาะ
เปิดอันแรกครับ
โอ้โห
เก้ามาอีกครับเก้ามาอีก
ข่อยรุ่นเก่าเด้อค่ะอันแรกอันที่หนึ่งเก่านะคะ
อันแรก อันที่สองครับห้าครับ
ห้า โอ้โห
ครับเรียกไว้สิเหรอครับ
อ้าว
ตัวนี้อันที่สามครับ
อันที่สามอีหยัง
แปดครับ
แปดอุ้ยแปดเจอเหล็กดังของ
ว่าคนขิ้งลูก จันแน่น
อาจารย์นอตติ้ง
โอ้จันน็อตบอกผิด
<laughs> อาจารย์น็อต
ว่าจันแน่น
เออเอาเอาเบิง
จันแน่นบ่เอาดอก
เอาเอาเบิงเด้อบัดที่นี่
นี่ครับเรียกไว้แล้วครับเรียกไว้สิเหรอครับ
เลี้ยงไว้เลยค่ะทุกคน
เก้าห้าแปดครับ
มาเบิงเด้อค่ะว่าอ่าที่เพิ่นมาเคาะหมูเฮา ทุกเสาร์ทุกเสาร์เป็นเวลา
อย่าไป อย่าไปใจบ่เต็มอยู่คือเก่า
เป็นหยังอ๋อมันติดแปด
ติดแปด
ห้าแปดแม่นบ่
แปดเจ็ดแปดห้า
เอ้ามีแปดหาน้ำนะ
แปดศูนย์ มี
ของนอตติ้งนะ
ครับ
โอ้ยทุกคนเอ้ยจักสิซื้อได้บ่ซื้อเด้อ
แต่แต่ว่าเก่ามาสองตัวงวดเมื่อกี้มาอีกตัวหนึ่งเหรอครับ
เดี๋ยว ไอ้เหี่ยวฝัน
ฝันว่าฝันว่าเขากิน
แม่นบ่
ไก่ย่างไก่
งวดนี้บ่
งวดนี้ก็
ฝันต่องวดเลย
ผมก็ ฝันต่องวด
โอ
ผมก็เลย้ว่ามันมีเก่ามาอีก
เหรอ
มีเก่ามาอีกครับงวดนี้
โอ
ติด้เก่าครับ แต่บัด
งวดที่แล้วก็ว่าฝันคิวอยู่ได้เนาะได้
ฝันคิวครับฝันฝันว่า
ฝันว่าหลวง
มรณภาพก็ได้เก้าเจ็ดตัวเดียวครับ
ค่ะ
ก็ก็ได้ไปร้อยหนึ่งครับ
บ
งวดนี้ฝันว่าย่างไก่
ู อย่างไกลอยู่ในเฮือนบัดหิหยัง
บ้านบ้านเลขที่หาสี่หาสิบสองนี่แหละครับ
ถ้าบ่ฮะ บ่หาสี่หรือหาสองแม่นบ่
แต่แน่ใจว่าหาหาหาสิบสี่เหรอครับ
มีบ่ในนี้
ผมแปลใกล้กับเก้าเก้าหาสี่ครับงวดนี้
อืม เก้าห้าสี่อันนี้
ครับ แต่ตัวนี้เก้าห้าแปด
มันเก้า ห้าแปดโอ้กะไกลๆอยู่เด้เนาะ
ครับ ใกล้ๆกันเลยครับ
เออโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดเขาบ่เขาจังได๋ก็มาลุ้นกันเนาะไอ้เหี่ยวขอบคุณไอ้เหี่ยวมื้อนี้ที่ว่ามาเป็นสักขีพยานในการนกตอด
ครับ ครับแม่นครับ ครับ เลขงามครับ เก่ามาอีกงวดนี้เก่ามาสองตัวงวดนี้ติดมาอีก
นกตอดเนาะ หรือว่าเฮาสิเอาฮะไอ้เหี่ยวหรือว่าเฮาสิเอาอีตัวนี้มาแทงบ่เหลืออยู่ยี่สิบหกแต่ขอสามตัวแต่ว่ากระดาษหายไปอันหนึงนี่ละสงสัย
แต่ก็ เอาเอาเอาตัวนี้ละเรียกเรียกเรียกงามแล้วครับ
แม่นบ่
เอาเอาตัวนี้ละตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ส่วนหลาย
เอาตัวนี้เลยเนาะ โอ้หมู่เฮาก็เฮ็ดไปทั่วไปถีบเนาะเพื่อมันถูกไผสิไปหูเนาะ
เออ เออ อ้าวเพื่อถูกเนาะครับแม่นอยู่
เออถือกับเลขไผมักเลขไผกระทุ่มมาเด้อค่ะทุกคนขอให้แล้ว
เออ ตัวนี้ก็ งวดที่สองแล้วนี่
ค่ะ
งวดแล้วนี่ก็เก้าเจ็ดเก้าติดมาอีก เพราะว่างวด
แม่นบ่งวดนี้มีเก่าบ่
มีเพราะว่าฟันเห็นไก่มันต้องมีเก่า
ชัวร์ โอเค ขอบคุณหลายๆไอ้เหี่ยว
ครับ ครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะสวัสดีครัับติดตามไอ้เหี่ยวเด้อคนฟันแม่นอีกคนนึง
บ ครับผม